มันลายพรางมุดเข้าไปละ มุดเข้าไป ซอกหินละ โอเค แถวหน้าบ้านแถวบ้านงูเยอะจริงๆครับ โลก เช้านี้ก็เจอลูกงูหนึ่งตัว ใช่งูปี่แก้ว หรือเปล่า จับใส่ขวด จะเอาไปปล่อย ในป่า ไกลๆบ้าน แต่ถ้าเป็นงู ถ้าเป็นงูกะปะ มีพิษ ไม่เหลือโดนทุบหัวตายไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นงูที่ไม่มีพิษ ก็เลยเอาขวด ขวด มาล่อให้มันเข้าใน รูแล้วก็ปิดแล้วก็เอาไปปล่อย กลางป่าไกลๆบ้าน ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนกกระจอก มัน ร้องร้องแล้วก็บินวนเวียนวนเวียนอยู่บริเวณ หน้าบ้าน อันเนี้ยแล้วก็ออกมาดูว่านกกระจอกมันร้องมัน เดือดเดือดร้อนอะไรของมันนักหนาจิ๊ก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 ไอเราก็สงสัยครับเลยเดินมาดูก็เจอเลื้อยอยู่บริเวณนี้พอดีเลย เวรลงรถหน้าบ้านพอดีเลย ก็จับใส่ขวด เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยในป่า แถวนี้น่าจะมีอีกหลายตัว ครับหน้าบริเวณ บ้านลุงแหวง บ้านหลานชายบ้านพี่ชาย ก็เป็น ป่าทั้งนั้นเลยครับนะครับ เมื่อ สักเดือนที่แล้วเมื่อคลิปก่อนเนาะ ลุงแหวงก็เคย ไล่ที่ว่ามันกินอึ่งอ่างอะ แถวว่าลุงแหวง เป็นป่าทั้งนั้นเลยครับคน ดูครับ เดี๋ยวจะเอาไป ปล่อยป่าเหมือนเดิมแต่ว่า เป็นป่าที่อยู่ไกลๆบ้าน ใครรู้จักว่ามันคืองูอะไรก็ช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับช่วยบอกมาหน่อยนะครับ มีพิษหรือไม่มีพิษ ไป ไปคืนสู่ธรรมชาติ เอามาปล่อยไว้แถวป่า ป่าข้างทางรถ ป่าข้างทางรถไฟนี่แหละครับท่านผู้ชม เปิดปากแล้วก็ เปิดปากแล้วเดี๋ยวปล่อยให้มันเลื้อยออกไปเอง เอาไป น่าจะหมดแรงว่ะ <laughs> ไม่อยากจะออกแล้ว พอ พอเปิดปาก พอเปิด ปากขวดให้ออกแล้วไม่อยากจะออก เอาไป ไปดิ ไม่ไปดิ เอาไปได้ เดี๋ยวอย่ากลับเข้ามาอีกนะ เอาไป ไปทางโน้น <laughs> ไปทางโน้น อย่ากลับเข้ามาอีกนะเว้ยไปทางโน้น ไป เออ ไป ไปทางโน้นไป เข้าป่าไป เออ ไปแล้ว ไปแล้ว เรียบร้อย ไหนวะ ไม่เห็นเว้ย มันลายพราง มุดเข้าไปละ มุดเข้าไป ซอกหินละ โอเค จบข่าว แล้วแต่เองเนอะหาชีวิต หาทางเอาชีวิตรอดเอาเอง ไปแล้ว